ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ชาว เอฟ ซี สวนพริกทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้ก็ มาพ้อกันยามมื้อเช้า วันที่สี่มีนาพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะเนาะ รอบที่สิบสองพี่น้อง เก็บบักพริกแดง บักพริกหกพันต้นไร่กว่าพี่น้อง ไร่กว่า รอบที่สองพี่น้องที่กำลังดอกอยู่เดี๋ยวนี้ กำลังดอกผุเลยพี่น้อง สวนใส่เคมีหน่อยโตที่สุดพี่น้อง รอบที่สองกำลังดอก รอบที่สองนี่มาเบิงมาลุ้นมาส้มเบิงพี่น้อง มันสิเป็นไปจังใด มันสิถึงเดือน พฤษภา ให้คือทุกๆปีบ่ ปุ๋ยก็บ่ทันได้ใส่อยู่พี่น้องรอบที่สองนี่ เบิ่งมันเปื่อยล่มแห้งพี่น้องปีนี้ บักพริกอัมพวา ยังดอกยังถอดยอดออกขึ้นมาใหม่งามอยู่พี่น้องก็พอได้เล่มหน่วยสุกเพิ่น มื้อนี้รุ่นใส่ร้อยโลพี่น้อง จักสิถึงบ่ถึงมื้อนี้ รุ่นใส่ร้อยโล พี่น้องทั้งอื่นเพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นว่าเพิ่นได้ ราคาแพงโลละสามสิบโอ้สามสิบห้าสี่สิบห้าสิบก็มีพี่น้อง แต่ว่าพริกสวนนี่บ่เคยได้ถึงจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ได้ โลละสามสิบมานี่สองรอบพี่น้องบ่ได้สามสิบห้าบ่ได้สี่สิบจักรอบ จักสิว่าจังใดพี่น้องเฒ่าแก่เพิ่นมารับซ้ำนั่น ราคาต่ำอยู่พี่น้องหัก จักสิว่าจังใดเนาะ เฮ็ดบักพริกส่งเพิ่นกะมันกะ เพิ่นว่าเท่าใดกะเท่านั้นล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าเท่าใดกะเท่านั้นเนาะ กะจักสิว่าแนวใดคือมันอยู่ไกลความเจริญบ่ห่างไกลความเจริญบ่พี่น้อง เขตบุญทลิก ต่อเขตจาก ประเทศลาวเนาะพี่น้อง มันอยู่ติดต่อเขตกับประเทศลาวมันอยู่ห่างไกลความเจริญบ่มันคือได้ถือกว่าหมู่กว่ากองแท้ บ่ได้ราคาแพงจักเทื่อ บุญทลิกจังหวัดอุบลพี่น้อง มันได้ส่งหลายถอดบ่ มันคือบ่ได้ราคาแพง เพิ่นอยู่ไกลความเจริญอยู่ไกล ตลาดมันก็เลยแพงบ่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาส้มเบิ่งพี่น้อง รอบนี้มันสิได้จักถุงจัก โล ค่ะพี่น้อง รอบนี้ก็ได้ร้อยโลพอดีพี่น้อง ร้อยโลพอดีสิบถุงพี่น้อง รอบที่ รอบที่สิบสองพี่น้อง ได้สิบถุงพอดี เก็บ เก็บพริกแดงพี่น้อง มื้อนี้จักสิราคาเท่าใดล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ จักสิราคาซ้ำใด สำหรับบักพริกสวนนี่เนาะพี่น้องเนาะ บักพริกแห้งขาลงแล้วพี่น้อง บักพริกขาลงก็จักสิ ราคาสิซ้ำใด ก็ยังบ่ทันหูพี่น้อง ยังบ่ทันหู คันได้แพงๆก็ไข่อยู่ขาลงกำลังดอกไม้พี่น้องก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะก็ ขอสวัสดีค่ะ